สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางครับเป็นตัวเลขของลาวครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาประจำ วันที่สิบหกครับ ครับเป็นชุดของปู่ขุนนะครับเนาะครับปู่ขุนพารวยครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วของปู่ขุนก็มาหลุดครับ เลขหลุดปู่ขุนก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับเลขที่ออกงวดที่แล้ว งวดที่แล้วงวดประจำวันที่สิบสี่เลขที่ออก เจ็ด เก้า แปด ห้าเจ็ดเก้าแปดห้า เลขล่างก็เป็นเจ็ดเก้า เลขล่างเป็นเจ็ดเก้าครับ ครับ ครับ ชุดนี้ก็เป็นของปู่ขุนงวดวันที่สิบสี่ครับ ลูดได้ครับลูดมาครับ จับคู่กับบ่แม่นครับบ่แม่นแล้วครับเนาะครับ ถือว่าบ่เข้าครับ ปูลูดไปที่ห้ากับหกล่ะครับกลมเด่นเป็นตัวหกแล้วครับเนาะครับ จับคู่ของปูก็มีหกคู่ หกสองห้าสองห้าหกครับ หกหนึ่งหกสามหกสี่ เลขสามตัวกับสี่ห้าสอง ห้าหกหนึ่ง สี่ห้าหกครับ เลขสามตัวกระลุดครับ ก็ได้ตะลุดครับมาตะลุดเนาะครับเนาะครับเล่าพัฒนางวดที่แล้วครับ มาหลุดตัวเดียวครับ เลขวินปูกับ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับเลขวินมาหาอยู่ครับ ห้าหกครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าบ่มีครับ ผมบ่ได้จับมาครับ ครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วครับงวดที่แล้วของปู ก็ถือว่ามาหาครับถือว่ามาหาเลขรูด อันนี้เป็นรูดของปู เอาได้ ได้วิ่นอยู่ครับ ได้รูด วิ่งครับได้วิ่งได้วิ่งได้รูดเนาะครับเนาะครับได้ตัวรูดของปูครับถือว่าเข้ามาอยู่ครับ ครับสำหรับตัวเลขของปูงวดนี้ก็ มา แบบเก่าครับสไตล์เก่าของปูล่ะครับ เป็นลาวพัฒนาครับ มีประจำครับมีประจำสำหรับปูขุน เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ มีเขามีรุดเป็นของธรรมดาด้วยครับเด้อครับ ครับสำหรับปูขุน ลาวพัฒนาครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาประจำวันที่สิบหก หกแปดครับ ครับสำหรับเลขบนล่าง บนล่าง อันนี้เป็นเลขวิน เลขบนล่างปูเลขวินปู เอาไปวินเอาครับ ศูนย์ สอง สาม สี่ หกเลยครับบัดนี้หกแปด แปดเก้า หกแปดเก้าครับ หนึ่งสองสามเจ็ดครับมีเจ็ด ปูให้มาเจ็ดตัว ครับให้มา ครับสำหรับเลขรูดครับวิ่งรูด เลขวิ่งเลขรูดปูไปที่เก้าครับ เก้ากับสี่ ครับอันนี้เป็นเลขวิ่งเลขรูด ครับจับคู่ครับสำหรับเลขหกตัว เลขหกคู่ของปูก็มีอยู่ศูนย์แปด ศูนย์แปด สามศูนย์ สามศูนย์ แปดหก แปดหก อันนี้กลับเอาเด้อครับเด้อครับบนล่างก็ว่ากันไปครับ เก้าสอง เก้าสองเก้าสี่ เก้าสี่ เก้าหก ครับ ครับบ่หลายบ่หลายครับ เสียงยังล่ะ ครับบ่ถือว่าหลายเนาะครับเนาะครับหก หกคู่ เอามาเบิ่งสามตัวปู สามหางครับปูให้มาสามหางเลขสามตัวครับ หกเก้าสี่ หกเก้า สี่ หกเก้าสี่สี่เก้าหกเอากลับกันตัวนี้ครับ เลขไปกลับเอาปูกลับให้เรียบร้อยครับ ปูกลับมาเรียบร้อยเลยครับเอาไม่ต้องกลับยากนะครับเด้อครับ เอฟ ซี เพีย เอา สี่เก้าสอง สี่เก้าสองครับ ครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับปูจับไม่เรียบร้อยครับ กลับเอาครับ ครับสำหรับสี่ตัวก็มีครับ ปูให้มาสี่ตัวเก้าหก เก้าหก เก้าสี่ ครับอันนี้เป็นเลขสี่ตัว เก้าสี่ เก้าหก เก้าสี่เก้าหกครับ ครับนี่เป็นชุดของปู่ขุนครับ ปู่ขุนพารวยล่ะครับ ตัวเลขครับ เลขสามตัวเลขสี่ตัวมากกระจัดคัดกระพานนะครับเด้อครับเพิ่นเน้นมาตัวเลขสองตัวพอละครับ ปู่ขุน ปู่ขุนพารวย ครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมของปู่ เลขวิ่งเลขลูดปู่กลมเด่นไปที่เก่งไปที่ เก้าครับ ล่องสี่ครับอันนี้เป็นเลขลูด สำหรับวินครับบนรางเอาไปวินเอาครับ มักตัวน้ำปูกับจังจับน้ำปูนะครับเด้อครับ กลุ่มเด่นไปที่เก้าสี่ ครับ เก้าหกเป็นตัวร่องเก้าสองเป็นตัวร่องครับ หกเก้าสี่สี่เก้าหก เก่งตัวนี้ครับ ครับอันนี้สำหรับเลขสามตัวครับ ครับ ครับนี่เป็นตัวเลข ของปูครับเป็นลาวพัฒนาครับประจำวันที่สิบหกแหละครับเอาไปโชคไปหมานไปล่ำไปรวยนะครับเด้อครับ เอาแคปหน้าจอครับมือแรงครับมือแรงโชคโชคมันหมานโศกสองสั้นตัวครับมือนี้ครับทั้งไทยทั้งลาวเนาะครับเนาะครับ ครับบ่ได้ลงรัฐบาลไทยให้ปูครับปูส่งมาอยู่ครับ โทษที่ครับยากครับ ครับฝนฟ้าก็ตกดีครับ ตกมดมือมดขึ้น น้ำก็เลยท่วมเขาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องละครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคๆมันๆครับลำๆรวยๆครับเฮงๆปังๆครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ